สวัสดีครับเพื่อนๆ มีผู้หญิงกัมพูชาจำนวนมากเลยนะ ที่โดนบังคับบ้าง โดนหลอกบ้างให้แต่งงานกับผู้ชายชาวจีน แล้วก็ต้องย้ายไปอยู่ในครอบครัวของฝ่ายชายที่ประเทศจีน พอไปอยู่นี่ก็ค่อนข้างทารุณนะครับ โดนทุบตีโดนทำร้ายต่างๆ นานา หลายๆ คนก็ยังต้องทนทุกข์ทรมานต่อไปก็ในเมื่อแต่งงานแล้วครับ บางคนนี่ถึงขั้นป่วยทางจิต แล้วก็มีฆ่าตัวตายด้วยนะ อันนี้ก็เป็นทางช่องสื่อข่าวอิสระของทางเขมรเขา มีไม่กี่คนหรอกที่ถูกช่วยเหลือออกมาได้ นอกนั้นก็ยังต้องทรมานต่อไป ที่จริงแล้วก่อนหน้านี้ที่เขมรเขาก็ได้ให้สัตยาบันในอนุสัญญาว่าด้วยการขจัดการเลือกปฏิบัติต่อสตรีทุกรูปแบบ แล้วก็พิธีสารเพิ่มเติมของสหประชาชาติ เขาบอกว่ารัฐบาลเขมรน่ะควรจะใช้มาตรการที่เข้มงวด เพื่อประกันการคุ้มครองสตรีชาวเขมรที่เดินทางไปต่างประเทศ เกี่ยวกับเรื่องการละเมิดแล้วก็ลิดรอนสิทธิสตรี แต่สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยก็คือผู้หญิงเขมรหลายๆ คนก็ถูกหลอกให้แต่งงานในประเทศจีน และผู้หญิงส่วนใหญ่ก็ถูกทรมานทั้งร่างกายและจิตใจจนถึงขั้นสูญเสียความเป็นศักดิ์ศรีของมนุษย์ ก็เนื่องมาจากนิสัยการชอบทุบตีของสามีแล้วก็ครอบครัวชาวจีนด้วยนะ อย่างเช่นแม่ยายเนี่ยตัวดีเลย อันนี้ที่เคยดูในหนังนะ แม่ยายชาวจีนนี่มีแต่ดูเดือดดูเดือดทั้งนั้นเลย ขนาดสะใภ้ที่เป็นชาวจีนด้วยกันก็ยังโดนเองไม่ใช่น้อย ในข่าวเขาบอกว่าผู้หญิงเขมรจำนวนมากที่ตกเป็นเหยื่อของการฉ้อโกงเรื่องเกี่ยวกับการแต่งงานในประเทศจีน กล่าวว่าถูกทำร้ายร่างกายตลอดมาเจ็บปวด เนื่องจากความเจ้าอารมณ์ของสามีและทางครอบครัวชาวจีนเนี่ยเป็นเรื่องที่ต้องจดจำที่สุดในชีวิตของพวกเขาเลย ทีนี้ก็ไปสัมภาษณ์เหยื่อคนหนึ่งเป็นผู้หญิงเขมรอายุ 27 ปี ไม่บอกชื่อนะ เธอเล่าให้ฟังว่าครอบครัวของเธอน่ะยากจนแล้วก็ต้องการงานทำครับ ก็เลยโดนหลอกให้แต่งงานกับคนในประเทศจีน เมื่อพุทธศักราช 2556 เนี่ยแหละ ผู้หญิงคนที่หลอกเธอเนี่ยก็บอกว่าเมื่อมาถึงจีนแล้วจะมีผู้ชายคนหนึ่งจ่ายเงินให้ 7,000 หยวน ไม่ได้จ่ายเงินให้เหยื่อนะ จ่ายเงินให้กับคนที่หลอกมาเนี่ย 7,000 หยวนก็ประมาณ 35,000 บาทไทยครับ ต่อมาก็ได้เข้าไปอยู่ในครอบครัวของคนจีนนั่นแหละ เขาบอกว่าบางทีก็ได้กินไม่อิ่ม ขังไม่ให้ออกจากบ้าน บางครั้งก็ไม่ยอมให้กินข้าวเลย วันหนึ่งเขาหิวมากครับ ก็เลยกินชามิ ไม่รู้ว่าเป็นเมนูอะไรนะ เขาบอกว่ามันเป็นชามิที่ยังไม่ได้ทอด พอกินปุ๊บอยู่ๆพ่อตาเนี่ยก็หยิบมีดมา คว้าของที่อยู่ในมือเธอเนี่ยแหละไปวางไว้บนหัวเธอ แล้วพ่อตาก็ใช้มีดสับๆๆลงบนหัวเธอ หลังจากนั้นก็ทำตาถลนด่าเธอด้วยถ้อยคำรุนแรงนะ เธอบอกว่าความรู้สึกในตอนนั้นน่ะไม่รู้ว่าวิญญาณจะบินไปที่ไหนดี และทีนี้ต่อมาทางครอบครัวเนี่ยก็พาเธอไปหย่าร้างแม่สามีบอกว่าจะขายเธอให้กับคนอื่น เอ้ามีงี้ด้วยเหรอมันไม่ใช่การแต่งงานแล้วมั้งเนี่ย ทีนี้โชคดีครับทางทนายจีนเขาก็บอกว่าไม่ได้นะขายให้คนอื่นไม่ได้การกระทำดังกล่าวมันผิดกฎหมายเธอก็เลยได้กลับไปที่เขมรบ้านเกิดสรุปว่ามาแต่งงานนี่ไม่ได้อะไรกลับไปบ้านเลยแม้แต่เงินค่าเลี้ยงดูพ่อแม่อะไรงี้นี่มันเข้าข่ายค้ามนุษย์แล้วหรือเปล่าเนี่ย ทีนี้เหยื่ออีกรายหนึ่งครับอาศัยอยู่ในอำเภอโรเวียงจังหวัดพระวิหารก็เล่าว่าเนื่องจากว่าครอบครัวของเธอมีฐานะยากจนอีกคนละนะยากจนเหมือนกัน เธอก็เลยไปทำงานเป็นพนักงานเสิร์ฟในร้านขายอาหารตรงเชิงสะพานเหนียกเหลืองฝั่งตะวันออก คนแรกยากจนแล้วก็ไม่ทำงานอันนี้ยากจนแล้วก็ทำงานอยู่แต่ว่าพอไปทำงานที่นั่นน่ะเธอก็โดนมิจฉาชีพหลอกเธอให้ไปเวียดนามไปแต่งงานกับสามีของเธอแต่ว่าสามีเป็นคนจีนนะ ก็มีงานแต่งงานจริงๆนั่นแหละไปแต่งที่มณฑลเจียงซีที่ประเทศจีนซึ่งเธอและครอบครัวเนี่ยไม่ได้รับเงินอะไรจากทางสามีเลยค่าสินสอดเนี่ยไม่ได้เธอบอกว่าไปที่จีนเนี่ยนะเธอได้แต่งงาน2ครั้งกับคนจีนเหมือนกันเลยครั้งแรกเนี่ยสามีเป็นผู้ชายที่ไม่ค่อยสมบูรณ์ประมาณว่าพิการจนให้กำเนิดลูกผู้หญิงคนหนึ่งแม่สามีก็ค่อนข้างดุร้ายนะครับข่มเหงเธอตลอดเวลารวมถึงเรื่องอาหารการกินเนี่ยก็ได้กินไม่พอสามีที่พิการเนี่ยก็มักบังคับให้เธอมีอะไรด้วยโดยที่ไม่คำนึงถึงสุขภาพอะไรของเธอเลยแต่เธอก็ไม่สามารถต้านทานการข่มเหงจากสามีแล้วก็แม่สามีได้ ทีนี้ดูเหมือนว่าเธอจะเริ่มต่อต้านทางครอบครัวรู้สึกไม่พอใจก็มีการบีบบังคับให้เธอหนีออกจากครอบครัวไป ก็ไปทำท่าไหนไม่รู้นะก็ไปแต่งงานกับผู้ชายชาวจีนอีกคนหนึ่ง ก็เป็นคนพิการเหมือนกันครับและก็ได้ให้กำเนิดลูกชายก็มีลูกด้วยกันแล้วล่ะแต่ว่าดูเหมือนว่าครอบครัวทั้งสองครอบครัวจะเป็นแนวเดียวกันเลยก็คือทุบตีเธอ จนในที่สุดก็ทนไม่ไหวไม่อยากอยู่แล้วอยากกลับเขมรก็ได้รับความช่วยเหลือมา เธอเล่าให้ฟังว่าตอนที่มีสามีคนแรกกับลูกสาวเนี่ยนะไม่ได้มีความสุขเลยและปัจจุบันเนี่ยก็ยังตามหาเธออยู่อ๋อเธอหนีมาครับแม่สามีก็สาปแช่งแล้วก็ไปลงที่ลูกสาวของเธอก็คือทุบตีน่ะคือเธอหนีมาตัวคนเดียวตอนที่อยู่กับครอบครัวแรกเนี่ยเธอหิวจนแบบว่าอาหารไม่พอล้มป่วยเวียนหัวเลือดก็ขาดน้ำตาลเพราะว่ามีการผ่าตัดคลอดสามีของเธอที่ว่าพิการเนี่ยเป็นแนวว่าความจำไม่ดีครับถูกแม่ยายบังคับให้มีเพศสัมพันธ์ โอ้โหนี่กลายเป็นว่าเธอเป็นแค่เครื่องมืออะไรสักอย่างเลยนะเนี่ย พอได้ลูกคนแรกออกมาเป็นผู้หญิงก็ไม่พอใจนั่นแหละทุบตีเธอทุบตีลูกสาวเธอพยายามจะให้มีอีกให้เป็นลูกชายให้ได้ เธอก็ทนไม่ไหวครับก่อนจะหนีออกมาเธอก็ได้บอกลูก ต่อมาทางสื่อเขาก็บอกว่ามีผู้หญิงเขมรอีกหลายคนนะที่ถูกหลอกให้แต่งงานกับผู้ชายชาวจีนน่ะ และเกือบทุกคนเลยก็ถูกทุบตีจนหมดสติบางคนทนไม่ไหวบางคนไม่มีโอกาสที่จะหลบหนีเลยบางคนก็จึงต้องแขวนคอตัวเอง ต่อมานางสาวรอนเสรโมดเป็นเจ้าหน้าที่ติดตามและแทรกแซงของสมาคมนักปกป้องสิทธิมนุษยชนเฉพาะกิจ ตัวย่อก็คือ ADHOC เขาบอกว่าผู้หญิงเขมรจำนวนมากเนี่ยเมื่อได้รับความช่วยเหลือจากทางจีนเดินทางกลับมาที่เขมรแล้ว แต่ละคนนี่ก็มีสีหน้าท่าทางเสียใจเจ็บปวด บางคนรอการคลอดบุตรครับ ถูกทอดทิ้งไม่มีความหวังว่าจะได้กลับไปหาลูกๆที่จีนด้วย ส่วนผลงานของกลุ่มสิทธิมนุษยชน ADHOC เนี่ย ปีที่แล้วนะครับก็ได้ช่วยเหลือผู้หญิงชาวเขมร 34 คนออกจากการค้ามนุษย์ทางเพศในจีนและเอเชีย รวมไปถึงที่อื่นๆด้วย ถึงจะช่วยได้เพียงเท่านี้แต่คือเขาก็ทำเต็มที่แล้ว มันมีรายละเอียดอะไรที่ปลีกย่อยมากกว่านั้น เพราะว่าเขาก็ทำทั้งสองอย่างไปพร้อมๆกัน คือพยายามช่วยเหลือเหยื่อ แล้วก็ไล่ตามจับคนที่เป็นนายหน้า ซึ่งล่าสุดเนี่ยสามารถควบคุมตัวผู้ต้องสงสัยได้ 160 คน แล้วก็ส่งขึ้นศาลอยู่ โดยเหยื่อที่เป็นผู้หญิงเขมรจะถูกส่งไปตามประเทศเหล่านี้ เช่น จีน ไทย อินโดนีเซีย มาเลเซีย ลาว แล้วก็ในประเทศเองด้วย โดยเหยื่อที่พอทราบรายชื่อแล้วเนี่ยมีประมาณ 424 คน แต่ว่าถ้าเป็นผู้หญิงน่ะมี 297 คน ทีนี้องค์กรพัฒนาเอกชนและผู้สืบสวนชาวต่างชาติเขาก็ค้นพบว่าการค้ามนุษย์ของเขมรเนี่ยทำไมมันดูง่ายจัง ก็เลยลองส่องดูก็รู้ว่าการคอร์รัปชันของเขมรต่างๆเนี่ยยังอยู่ในระบบตุลาการ เจ้าหน้าที่ระดับต่ำของรัฐบางส่วนเนี่ยก็มีส่วนที่เกี่ยวข้องด้วยทำให้การบังคับใช้กฎหมายไม่มีประสิทธิภาพในการปราบปรามการค้ามนุษย์ อันนี้ก็เป็นเรื่องการหลอกให้แต่งงานของสาวชาวเขมรกับหนุ่มชาวจีนครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ